ชุดเดรสที่มีปัญหาช่วงบริเวณเอวคับแก้แบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะเวลาที่เราจะขยายในส่วนของเอวนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าตะเข็บด้านข้างของชุดนะคะมีผ้าเหลือไหม ถ้าหากว่าชุดนั้นนะคะ ผ้าไม่เหลือเราก็จำเป็นจะต้องแทรกผ้าเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณเอวเนาะแต่ทีนี้ค่ะเรามาดูก่อนว่าช่วงบริเวณเอวของชุดนะคะ คือตำแหน่งของส่วนไหนนะคะ เอวค่ะก็คือจะเป็นส่วนที่คอดที่สุดนะคะ คือบริเวณตรงช่วงนี้ นะคะอันนี้คือส่วนของเอว ทีนี้ค่ะเวลาที่เราจะขยายเนี่ย ส่วนมากนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีปัญหาเนี่ยถ้าเกิดว่าเอวคับนะคะ ส่วนใหญ่ก็คืออกอาจจะพอดีนะคะ สะโพกถ้าเกิดว่าพอดีแล้วเราค่ะ ก็จะขยายแค่ส่วนบริเวณเอวคือส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะผ้าที่จะแทรกเข้าไปก็คือเป็นบริเวณตรงนี้ ดูก่อนว่าเรานะคะต้องการจะขยายอยู่ที่แค่ไหน ถ้าสมมุตินะคะเราจะขยายออกมาประมาณเท่านี้เนาะเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเส้นเนี้ยค่ะเส้นใหม่เนี่ยก็คือเป็นหลังจากแก้นะคะขอบเอวบริเวณช่วงเอวเนี่ยค่ะช่วงลำตัวช่วงเอวนะคะก็คือจะกว้างขึ้นหลังแก้นะคะจะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูนะ นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเวลาที่จะขยายแบบนี้เราก็จะต้องแทรกผ้านะคะส่วนเนี้ยเข้าไปตั้งแต่รอยต่อค่ะช่วง เลยจากบริเวณวงแขนนะคะลงมานิดนึงแล้วก็ก่อนถึงสะโพกนะคะนิดนึงดูก่อนนะว่าเราจะขยายแค่ไหนทีนี้คลิปนี้อาจจะแนะนำวิธีการที่แบบง่ายมากๆเลยมือใหม่ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะก็คือให้เราเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการแทรกผ้าตรงนี้เข้าไปเนาะหลักการนะคะง่ายมากๆก็คืออันดับแรกเนาะให้เอาชุดเนี่ยวางแบกับพื้นก่อน วางแบกับพื้นกับโต๊ะก็ได้นะคะพอเราวางแบปุ๊บเนี่ยชุดมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ทีนี้ค่ะต่อจากนั้นค่ะเอากระดาษนะคะกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นกระดาษแพทเทิร์นก็ได้นะคะแล้วแต่เลยเอามาวางนะคะส่วนของตรงนี้เอากระดาษเนี่ยวางตรงนี้เลย วางแบบนี้เลยนะคะ นี่วางซ้อนด้านหลังแบบนี้ค่ะ นะคะทีนี้พอหลังจากวางซ้อนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะต่อจากนั้นค่ะก็คือ วาดเส้นนะคะวาดเส้นลงมาเลยว่าเราต้องการขยายที่แค่ไหนสมมติเราวาดลงมาแล้วประมาณเท่านี้ที่เราจะขยายนะคะ วาดเส้นแล้วก็วาดเส้นค่ะตรงช่วงนี้ ช่วงเอวของชุดนะคะ วาดออกมาเลยก็จะได้แบบนี้นะ พอแยกออกมาเสร็จค่ะพอหลังจากวาดออกมาเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะ นี่ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นะคะอันนี้คือ1ชิ้นที่เราได้มา ทีนี้โอเคพอหลังจากที่เราค่ะ วาดเสร็จก็เอาแผ่นกระดาษออกมาใช่ไหมคะมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ป่ะ นี่อันนี้1ชิ้นเดี๋ยวขออนุญาตลบอันนี้ก่อนนะคะจะได้ไม่งง เดี๋ยวอันขอลบอันนี้ออกก่อน เพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพหลังจากที่เราค่ะเอากระดาษออกมา เดี๋ยวอันขอ อธิบายอีกทีนึงนะคะ กระดาษที่เราได้ออกมาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่แล้วก็ จะมีส่วนหนึ่งค่ะที่เราวาดเอาไว้คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ คร่าวๆนะคะ อาจจะไม่เหมือนเอวของ เมื่อกี้นี้พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ พับกระดาษค่ะ พับตรงนี้ให้เป็นสันทบ ตรงนี้นะคะ พับส่วนนี้เข้าไปให้เป็นสันทบ มันก็คือจะได้เป็นฝั่งนี้ นี่ อันนี้คือสันทบ ฝั่งนี้จะไม่มีแล้วเนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้ เพราะเราทบกระดาษเข้าไปค่ะ เมื่อกี้นี้ อันนี้ให้ทบกระดาษเข้าไป ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นสันทบใช่ไหมคะ พอทีนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ ก็ พอเราพับกระดาษแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดนะคะ ออกมาค่ะ จากส่วนของตรงนี้นะคะ วัดออกมาโดยรอบค่ะ อยู่ที่1เซนโดยประมาณนะคะ ตรงนี้ วัดออกมาเลย1เซนโดยประมาณ วัดออกมา พอหลังจากที่วัดออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ เราจะตัดนะคะ เส้นนี้ นี่ค่ะ ก็คือตัดเส้นที่เป็นรอยที่เราวัดออกมาค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะตัดออกมา พอหลังจากที่ตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พอตัดออกมาเสร็จแล้ว เพื่อนๆจำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่อันนะคะ ให้พับเป็นสันทบเข้าไปใช่ป่ะ พอหลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็แบออกมา แบออกมานะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ มันจะเป็นสองฝั่ง อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้ พอแบออกมาสันทบก็จะหายไป เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นะ ทีนี้ค่ะ ไอ้ผ้าส่วนนี้แหละ เราจะตัดออกมาอยู่ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนของการ แก้ไขละ อันนี้นะคะ ก็เป็นชุดเดิมของเราเนาะที่เราค่ะ ต้องการที่จะ แทรกผ้าขยาย โอเค เราจะแทรกผ้าเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้อันนี้คือเป็นภาพที่มองไปด้านหน้า มันคือหน้าตาแบบนี้ ส่วนถ้ามองไปด้านข้างค่ะ มันก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือส่วนของวงแขนนะคะ อันนี้ส่วนของตะเข็บด้านข้าง อันนี้คือส่วนของบ่า นี่นะคะ นี่คือตะเข็บด้านข้างเนาะ นี่ค่ะ ตะเข็บด้านข้าง ก็ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือให้เรานะคะ เลาะส่วนของตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เลาะลงมาเลย ตรงนี้นะคะเลาะลงมาเลยค่ะ เลาะเท่าที่ ไอ้ที่เราอะค่ะได้ทำเอาไว้เนี่ยที่เราจะมาแปะนะคะ ตรงเนี้ย ดูนะคะว่าแค่ไหน ทีนี้ค่ะก็เลาะเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เลาะออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเลาะให้มันแหวกออกมา พอหลังจากที่เลาะแหวกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เอานี้นะคะ มาเย็บแทรกตรงช่วงนี้ค่ะ เย็บแทรกเลยตรงส่วนนี้ด้านข้าง อันนี้คือเอวชุดใช่ไหมคะ อันนี้คือมองจากมุมด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านข้างก็จะถูกแทรกเข้าไป ส่วนตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดมองในมุมแบบอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่าผ้านะคะ จะถูกแทรกเข้าไปตรงส่วนนี้ นี่ค่ะ พอหลังจากแหวกเสร็จเราก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ เพราะว่าพวกนี้คือเราเผื่อแล้วจำได้ไหมคะ ตอนแรกเราเผื่อละ ก็ไม่ต้องห่วงว่าหลังจากแก้เสร็จนะคะ มันจะเล็กกว่าที่เราได้วัดเอาไว้ นี่นะคะ ก็เย็บเข้าไปโดยรอบนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็คือหลังจากแก้เนี้ย เอวเนี่ยค่ะ ก็จะถูกขยายขึ้นมา จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็หาผ้านะคะ ที่ใกล้เคียงกันกับตัวชุดนะคะ งานแก้ออกมาเนี่ยมันก็คือจะค่อนข้างที่จะออกมาเนียน จะแบบมองไม่ค่อยออกเลยค่ะ และอย่างนึงคือจากชุดที่เราใส่ไม่ได้เราจะได้เอากลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการขยายเอวชุดค่ะ ให้กว้างขึ้นโดยการแทรกผ้าเข้าไปนะคะ วิธีการก็ประมาณเท่านี้ค่ะ ลองดูค่ะ